埼玉だけど。
埼玉埼玉くんがいい。
埼玉だ。埼玉。埼玉だ。埼玉。
埼玉くん。
埼玉先生。
埼玉くんか。
埼玉というものだ。
埼玉くん。埼玉。埼玉。埼玉。
สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านและในคลิปนี้เนี่ยผมก็จะมาสรุปเนื้อหามังงะไซตามะซีซั่นที่สามตอนที่แปดสิบเจ็ดนะครับใครที่ยังไม่ได้ดูตอนก่อนหน้านี้เนี่ยก็คลิกที่ตัวไอด้านขวาบนได้เลยเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเราก็ไปเริ่มกันเลยครับเริ่มในตอนที่แปดสิบเจ็ดที่มีชื่อว่าชีวิตมนุษย์ประหลาดจากสถานการณ์ที่เกิดขึ้นได้มีกลุ่มประชาชนบูชามนุษย์ประหลาดรวมตัวกันเพื่อชักจูงให้คนอื่นๆเนี่ยเข้าร่วมกลุ่มกับพวกเขาเพราะพวกเขาคิดว่านี่คือทางรอดที่ดีที่สุดในตอนนี้ส่วนใครที่ไม่เห็นด้วยหรือว่าต่อต้านพวกเขาเนี่ยก็จะจับไปเป็นเครื่องสังเวยให้กับพวกมนุษย์ประหลาดนะครับชายคนหนึ่งที่ต่อต้านเนี่ยก็เกือบจะโดนกลุ่มบูชามนุษย์ประหลาดจับตัวไปแต่กาโร่ก็ได้เข้ามาช่วยไว้ได้ทันนะครับและกาโร่ก็ได้คิดว่านี่สินะคือผลกระทบจากสมาคมมนุษย์ประหลาดการที่สมาคมมนุษย์ประหลาดปรากฏตัวขึ้นเนี่ยและกลุ่มบูชามนุษย์ประหลาดเคลื่อนไหวต่างทำให้อาชญากรในเมืองเพิ่มขึ้นกาโร่รู้สึกผิดหวังกับสังคมมนุษย์ที่หวั่นไหวได้ง่ายเกินไปและจู่ๆก็ได้มีชายขี้เมาหาเรื่องกับตาแก่นะครับและอ้างถึงว่ายังไงพวกเราทุกคนก็ต้องถูกสมาคมมนุษย์ประหลาดจัดการอยู่ดีแต่กาโร่ก็ได้เดินมาอยู่อยู่ตรงหน้าเขาและบอกว่าเฮ้ยอย่าขวางทางเข้าร้านไปไกลๆซะชายขี้เมาที่ได้ยินเนี่ยก็ได้เปลี่ยนเป้าหมายจะไปกระซวกไส้กาโร่นะครับแต่กาโร่ก็ได้หักปลายมีดและเอาไปชี้หน้าชายขี้เมาและบอกให้ไสหัวไปกาโร่ได้เข้ามาในร้านอาหารและสั่งสเต็กชุดคนกินจุข้าวเยอะพิเศษกินคนเดียวเฮ้ยเห็นแล้วหิวเลยนะเนี่ยพี่แกเนี่ยเล่นสั่งเมนูตั้งแต่บนลงล่างเลยนะครับและสวาปามอย่างพระราชา เอออิ่มชิบเป่งเลยทางด้านไซตามะเนี่ยก็อิ่มเหมือนกันนะครับก็เลยว่าจะไปจ่ายเงินค่าอาหารสักหน่อยแต่ว่าดันกระเป๋าตังค์หายไปไหนก็ไม่รู้พี่แกเลยคิดว่าสงสัยจะหล่นตอนไปจ่ายซูเปอร์มาร์เก็ตแน่ๆเลยจะเรียกจีนอสมาตอนนี้มันก็พังอยู่ด้วยทางด้านร้านอาหารเองก็เบี้ยวอารมณ์พูดถึงพวกโจรให้ไซตามะฟังชวนเครียดแต่จู่ๆเจฟุบุกิเนี่ยก็ได้เข้ามาหาไซตามะนะครับไซตามะก็ได้ถามว่าเธอมาทำอะไรที่นี่ฟุบุกิก็ได้บอกว่าเพราะพวกเราเนี่ยยังคุยกันไม่จบเลยแต่นายก็ดันออกมาข้างนอกซะงั้นไซตามะก็เลยสั่งเฟรนช์ฟรายจานเท่าภูเขามาจานนึงฟุบุกิก็ได้ถามกับไซตามะว่าหาล่าฮีโร่อยู่ใช่ไหมแต่เธอก็ได้เอออซะเองว่าเธอจะยื่นมือเข้าไปช่วยเหลือไซตามะเป็นพิเศษแต่มีข้อแม้อยู่ว่าการแบ่งแต้มความสำเร็จเนี่ยขอแบ่งเป็นเจ็ดส่วนและอ้างถึงการไต่อันดับของไซตามะว่าต่อไปนี้การไต่อันดับของไซตามะเนี่ยจะยากขึ้นไปอีกแต่ถ้าหากร่วมมือกับเธอแล้วแล้วก็การไต่อันดับเนี่ยจะไม่ใช่เรื่องยากอีกต่อไปแต่ไซตามะเนี่ยก็แทบจะไม่ได้ฟังเลยนะครับและเมื่อเฟรนช์ฟรายมาเสิร์ฟไซตามะก็ได้ยื่นจานให้ฟุบุกิฟุบุกิเนี่ยก็หมับเข้าให้เลยไซตามะเนี่ยก็เริ่มฉีกยิ้มเบาๆแล้วนะครับฟุบุกิที่เห็นไซตามะยิ้มน้อยยิ้มใหญ่ก็ได้คิดว่าไซตามะเนี่ยคงดีใจที่จะได้ทำงานกับเธอแล้วสินะแต่จู่ๆก็ได้มีคนตะโกนขึ้นมาว่ากินแล้วหนีโว้ยไซตามะเนี่ยก็ตกใจนึกว่าตัวเองนั้นโดนจับได้ซะแล้วเจ้าของร้านเนี่ยตะโกนขอความช่วยเหลือว่าใครก็ได้เนี่ยช่วยจับผู้ชายคนนั้นให้ทีไซตามะที่ได้ยินแบบนั้นก็ได้รีบวิ่งตามไปและหันมาบอกฟุบุกิว่า เธอเองก็กินเฟรนช์ฟรายไปแล้วสินะ ถ้างั้นฝากจ่ายด้วยล่ะ ฟูบุกิที่ได้ยินแบบนั้นเนี่ยก็แบบว่าเวลาหน้าสิวหน้าขวานแบบนี้ก็ยังขี้เหนียวอีก กาโร่ที่วิ่งหนีมาไกลพอสมควรเนี่ยเขาก็ได้นึกถึงคำพูดของเกียโร่ว่า ซึ่งเกียโร่ก็อยากให้กาโร่นั้นอาศัยอยู่ในฐานลับกับเขา เพราะถ้าเป็นฐานลับก็ไม่ต้องห่วงเรื่องโดนฮีโร่ไล่ตาม เพียงแต่ว่าเกียโร่อยากจะให้กาโร่เนี่ยทำตามเงื่อนไขให้สำเร็จซะก่อน กาโร่เขาก็ไม่ได้สนใจการยอมรับหรือว่าทฤษฎีบ้าบออะไรของเกียโร่ที่จะต้องเด็ดหัวฮีโร่ไปให้ แต่สิ่งที่เขาคิดการเป็นมนุษย์ประหลาดเนี่ยมันจะต้องเป็นแบบถึงแม้จะไม่ได้เจอตัวจริง แต่ก็ยังชวนคิดและติดอยู่ในความหวาดกลัวอะไรทำนองนั้นไม่ใช่หรือไง แต่ก็ช่างมันเถอะจู่ๆกาโร่ก็ได้เหลือไปเห็นทาเลโอ พี่แกก็ได้ตะโกนให้หยุดจนเด็กสามคนนั้นวิ่งหนีไป กาโร่ได้มาทักทายทาเลโอว่าบังเอิญนะเนี่ยวันเดียวเจอกันสองครั้ง และเขาก็ได้บอกให้ทาเลโอนั้นกลับบ้านไปก่อนที่จะมืด เพราะไม่รู้ว่าอาจจะมีมนุษย์ประหลาดเนี่ยโผล่มาอีกเมื่อไหร่ก็ได้ ทาเลโอได้ขอโทษกาโร่ที่เมื่อตอนกลางวันเนี่ยเขาวิ่งหนีกาโร่นะครับ แต่ก่อนที่ทาเลโอจะพูดอะไรที่มันเป็นศีลธรรมไปมากกว่านี้ กาโร่ก็ได้เอามือของเขาเนี่ยปิดปากทาเลโอเอาไว้ และบอกว่าหยุดพูดเลยไอ้เปียกไซตามะที่มาเจอกาโร่พอดีเนี่ยก็ได้ตะโกนไปว่าไอ้คนกินแล้วหนีแต่ก็หนีได้ถูกเวลาดีนักนะ จะยกโทษให้สักครั้งก็แล้วกัน และไซตามะเนี่ยก็ได้เดินหันหลังไป และบอกอีกว่าครั้งนี้เนี่ยจะเป็นการเตือนคร่าวๆแล้วกัน กาโร่เนี่ยก็เฮ้ยไม่ได้มาล่าตูเหรอฟะ แล้วชื่อฮีโร่ของแกคืออะไรวะไซตามะที่ตอบกลับว่าโลนผ้าคลุม ทาเลโอก็ได้บอกกับกาโร่ว่าไม่มีในสมุดรายชื่อ สงสัยเป็นพวกหน้าใหม่ กาโร่ก็ได้บอกให้ทาเลโอเนี่ยกลับบ้านไปซะ เพราะกาโร่รู้สึกหงุดหงิดที่ตัวเขานั้นต่างถูกเห็นใจจากสมาคมมนุษย์ประหลาด แล้วไงจะต้องมาเจอฮีโร่สวะและเด็กคนนี้ที่เห็นใจอีกด้วย ซึ่งพี่แกเนี่ยก็หงุดหงิดกับตัวเองอยู่แล้วที่รู้สึกโล่งใจ กับเรื่องที่ตาแก่บังหรือว่าซิลเวอร์แฟงเนี่ยยังไม่ตาย กาโร่ก็เลยตัดสินใจจะเด็ดหัวไซตามะเพื่อไปให้ผ่านเงื่อนไขของเกียโร่แต่ก่อนที่กาโร่จะซัดหมัดใส่ไซตามะเนี่ยไซตามะก็ได้สวนกลับและบอกว่ายกโทษให้ด้วยนะ เพราะตูเองเนี่ยก็กินแล้วหนีเหมือนกัน เพราะงั้นขอละอย่าได้รู้จักกันเลย และเมื่อกาโร่รู้สึกตัวเนี่ยก็ได้ถามกับทาเลโอว่านี่ตูแพ้เหรือเนี่ยว่าแต่แพ้ให้กับฮีโร่ตัวไหนฟะ และทันใดนั้นคิริซาคิงและเทพแมลงก็ได้มาเจอตัวกาโร่ ซึ่งภาพที่ทั้งสองเห็นนั้นคือกาโร่เนี่ยอยู่กับทาเลโอนะครับทำให้พวกเขาคิดว่ากาโร่เนี่ยยังมีความเป็นมนุษย์หลงเหลืออยู่ กาโร่จึงรีบบอกให้ทาเลโอเนี่ยรีบหนีกลับบ้านไปซะ ทาเลโอรู้สึกอึ้งมากๆเลยที่เขานั้นได้เจอกับคิริซาคิงตัวเป็นๆ ไม่คิดว่าจะมีแค่ในหนังสือเท่านั้น ซึ่งยิ่งทาเลโอหวาดกลัวมากเท่าไหร่เนี่ยยิ่งทำให้คิริซาคิงชอบใจมากๆเลย และศึกระหว่างกาโร่ปะทะเทพแมลงและคิริซาคิงเนี่ยก็เริ่มต้นณบัดนี้ และก็จบไปแล้วเด้อสำหรับการสรุปเนื้อเรื่องมังงะ วันพันซ์แมน ภาคที่ สาม ตอนที่ แปดสิบเจ็ด นะครับ ถ้าเพื่อนๆชอบเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับ ขอบคุณที่เข้ามารับชมไว้พบกันใหม่ในตอนหน้าสำหรับวันนี้ก็ สวัสดีครับ